โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์ในการลงทุนนะครับ หาเงินเข้าบัญชีธนาคารเนี่ย จะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เขามีโบนัสให้กับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ก็คือจะแจกเงินจำนวน 66 บาทนะครับ เป็นระยะเวลา 3 วันนั่นเอง ซึ่งเงินตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้จ่ายในการลงทุนซื้อแพ็กเกจอื่นๆ ภายในเว็บไซต์ได้นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ สายฟรีไม่สามารถเล่นได้นะครับ ต้องเป็น สายลงทุนเท่านั้นเนาะก็ใครที่สนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปสมัครมาเล่นตามกันดูได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกเนี่ยก็ง่ายๆนะครับกรอกแค่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านในการล็อกอินนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเว็บไซต์ของเว็บนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครสมาชิกเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมมารับนะครับ ตรงนี้ด้วยนะ จะเป็นโบนัสสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ นี่ เขาจะแจกเงิน 66 บาท 3 วันนะครับ รวมเป็นเงิน 198 บาทเนาะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้นะครับในการลงทุนซื้อแพ็กเกจด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวเรากดรับไปเลยแบบนี้ โอเค หลังจากที่เรากดรับมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูแพ็กเกจการลงทุนของเว็บไซต์เว็บนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ โอเคสำหรับแพ็กเกจการลงทุนนะครับ เว็บนี้ก็จะมีการลงทุนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 600 บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครเข้ามาเนาะแล้วรอ 3 วันจนได้เงิน198 ตรงเนี้ยก็เท่ากับว่าถ้าใครจะลงทุนอันเนี้ยจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 400 บาทนั่นเองนะครับ โดยแต่ละแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะให้รายได้เป็นรายวันนะครับสำหรับ 600 อันนี้ก็ได้รายได้วันละ 28 บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดครบอายุสัญญาเนี่ยก็จะได้เงิน 10,220 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าแพ็กเกจเนี่ยมันน่าจะมีอายุ 1 ปีหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจ 1,379 นะครับ อันนี้ก็ได้รายได้วันละ 76 บาทนะ นี่มีประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเลื่อนดูกันได้นะครับ สำหรับเว็บนี้เนี่ยก็จะมีการลงทุนสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ ได้รายได้ต่อวันอยู่ที่ 4,166 บาทนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่าแพ็กเกจที่ ยังพออยู่ใน ระยะที่ไม่เสี่ยงมากเนี่ยก็น่าจะเป็น 3,000 นะครับนี่ตั้งแต่ 3,000 1,000 600 เนี่ยถือว่ากำลังพอดีนะแต่ถ้า 7,000 ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างเสี่ยงสูงเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆเนาะใครที่อยากจะลองลงทุนเนี่ยก็จะต้องศึกษานะครับแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยเปิดไม่ถาวรนะครับเปิดแค่เดือน2เดือนบางทีก็ปิดแล้วประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะลงทุนเนาะก็ไปหมวดเติมเงินนะครับกดเข้าไปตรงเติมเงินตรงนี้ นะแล้วเราก็กรอกจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับอย่างเช่นผมจะเติม500ผมก็กรอก500นะ โอเคสำหรับการเติมเงินก็เหมือนเดิมนะครับแคป QR code เนี่ยไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารแค่นั้นเองแล้วก็รอเงินเข้าอัตโนมัตินะครับผม หรือถ้าใครติดขัดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยมันมีเป็นแถบฝ่ายบริการลูกค้าด้านล่างตรงนี้ด้วยนะก็ลองกดดูนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเด้งไปที่ไลน์ของแอดมินนะก็สามารถกดเข้าไปเพื่อติดต่อสอบถามกับทางแอดมินได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูการถอนเงินกันนะครับสำหรับการถอนเงินก็ขั้นต่ำ150นะ มีค่าธรรมเนียม 7% นะครับสามารถถอนได้ทุกวันไม่เว้นเสาร์อาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับก็สำหรับเว็บนี้เนี่ยถือว่าเป็นเว็บที่เปิดใหม่นะครับน่าจะจ่ายเร็วอยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าเดี๋ยวผมได้ถอนเงินครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปรีวิวเว็บนี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเป็นการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ 5% 2% แล้วก็ 1% เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆของเรานะครับมีการลงทุนจนถึง เป้าหมายที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสด้วยนะครับโดยโบนัสตรงนี้สามารถทักไปหาแอดมินนะครับเพื่อที่จะขอรับโบนัสตรงนี้ได้นะครับผม โอเคแล้วก็ใครที่สมัครเข้ามาใหม่เนาะอย่าลืมกดของฉันนะครับแล้วก็เข้าไปผูกบัญชีธนาคารด้วยนะครับ การผูกบัญชีธนาคารก็ง่ายๆนะครับตรงช่องแรกตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อเราตรงนี้ก็เลขบัญชีนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็เลือกบัญชีธนาคารที่เราใช้แค่นั้นเองแล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะลงทุนก็ศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับแล้วก็คำนวณความเสี่ยงกันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ